สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาสาธิตวิธีการลงทะเบียนรับเงินชดเชย เอ้ย เงินชดเชย รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ ซึ่ง ซึ่งได้เปิดทำการวันแรกนะคะ เปิดระบบไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ เวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ ปรากฏว่ามีประชาชนจำนวนมากนะคะ มารอลงทะเบียนทำให้เน็ตล่มนะคะ ก็หลังจากนั้นก็จะทยอยเบิกทยอยลงทะเบียนนะคะ ก็จะได้ประมาณลงได้ตอน ห้าทุ่มค่ะ จากนั้นก็ลงไม่ได้เลย แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีหลายท่านนะคะ ที่ลงทะเบียนได้ แต่ว่าพออยู่ที่บ้านนะคะ เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วไม่ได้เลย อันนี้ก็จะมาลองทำในที่ทำงานนะคะ ก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ Google Chrome นะคะ แล้วก็จะพิมพ์เลยนะคะว่าเราไม่ทิ้งกัน อันนี้มันก็จะมีขึ้นไว้เลยนะคะ อ่า เราจะเลือกอันนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ แล้วเราก็มาเลือกอันนี้ค่ะ ลงทะเบียนเยียวยา อันนี้ก็ต้องอ่านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเราได้พาท่านอ่านไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราก็จะกดตกลงแล้วก็ยืนยันนะคะก็อันนี้เขาบอกว่าถ้าข้อมูลที่เราให้นะคะ จะต้องเป็นความจริง ถ้าเป็นเท็จ หลังจากสมมุติว่าเราได้รับเงินไปแล้ว สาม เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเท็จเราจะต้องคืนเงินแล้วก็ดำเนินคดีอาญานะคะ อันนี้จะพามาสมัครนะคะ ก็หน้าจอนี้ชื่อนะคะ เราไม่ต้องระบุคำนำหน้านะคะ เขาก็บอกไว้แล้ว จะมีบางท่านนะคะที่ระบุ ระบุคำนำหน้านางสาวนายนางอย่างเงี้ยค่ะ พอสมัครไปแล้วจะส่งจะมีข้อความส่งมาหานะคะ อันนั้นก็คือเราสมัครไม่สำเร็จ ส่วนนามสกุลก็จะเป็นชื่อในบัตรประชาชนของเรานี่แหละค่ะ วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เลขบัตรประชาชน แล้วก็เลขหลังบัตรนะคะ สิบหลัก ตัวตรงนี้รายได้ของเราให้ให้ระบุตามเป็นจริงเลยนะคะ นี่จะมีให้เราใส่ตามความเป็นจริงเบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าไม่ใส่ของถ้าตัวเองไม่มีเบอร์โทรศัพท์ เราสามารถใส่เบอร์ติดต่อของคนใกล้ชิดก็ได้นะคะ ได้ทั้งหมดเลย อีเมลมีไหม ถ้ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ วิธีการรับเงินก็จะรับแบบสองอย่างเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นรับเงินแบบพร้อมเพย์ ถ้าเรามีก็เลือก แต่ถ้าเราไม่มีนะคะเราสามารถใส่บัญชีธนาคารอะไรของเราก็ได้ที่เรามีชื่อ ชื่อบัญชีของเรานะคะ จะต้องตรงกันกับชื่อที่เราสมัครไว้นะคะ แล้วก็ที่อยู่ให้เราใส่ไปเลย ที่อยู่อาจจะเหมือนกันตามทะเบียนบ้านนะคะ ก็ใส่ แล้วก็ดำเนินการต่อ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวนะคะ เราจะสมัครจริงๆเลย เราให้ดูบางส่วนไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ก็เราให้ดูเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างก่อนนะคะ ก็จะพาสมัครเลย อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าทำตามด้วย ว่าวันนี้วันที่ สามสิบ แล้วจะสมัครยังได้ไหม เขาบอกว่าเงินล็อตแรกนะคะ จะมาจะได้วันที่ แปด เมษายนนะคะ อันนี้ก็ให้เราดูไปก่อน อันนี้พอวันเดือนปีเกิด ก็ดูตรงนี้นะคะ พศเราเกิดพศอะไร ก็ให้ใส่จำนวนพศไปเลย อันนี้พศอะไรให้เราเลือกได้เลยนะคะ ตรงนี้ ส่วนเลขบัตรประชาชน เดี๋ยวนะคะ อันนี้จะพาทำว่าไม่รู้ว่าได้ไหมอะค่ะ ของคนอื่น เราก็จะสมัครให้คนข้างเคียง คนใกล้ๆเราด้วย อันนี้ก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ เราจะพาทำตามว่าเราจะทำได้ไหมเราต้องทวนดีๆก่อนนะคะ แล้วก็รายได้อันนี้ค่ะ ให้เราใส่ตามความเป็นจริงไปเลยนะคะ รายได้เท่าไหร่ก็ให้เราใส่ตามความเป็นจริง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ อีเมลไม่มี แล้วก็รับเงิน รับเงิน อันนี้ PayPal หรือไม่พร้อมเพย์ เอาไหมนะคะ ก็ให้เราเลือกแล้วเราก็จะใส่อ่าแล้วก็ถึงบ้าน บ้านเลขที่เท่าไหร่เราก็ใส่ได้เลยนะคะ ช้านิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่ง ตำบล เราอยู่ตำบลอะไร ที่อยู่ตรงนี้เราก็จะติ๊กเหมือนเลย แล้วก็ดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็มาถึงหน้านี้นะคะ อาชีพก็จะให้เราใส่อาชีพตามที่เราทำงานอยู่นะคะ ก็ระยะเวลาเราจะใส่เท่าไหร่ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงของเรานะคะ อันนี้ยังนะคะ ยังยังไม่ได้ลองให้ดูนะคะ ก็ท่านเป็นผู้มีท่านเป็นผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ในเรื่องใดต่อไปนี้นะคะ ก็มีสีอันนี้ธุรกิจถูกปิดชั่วคราวพนักงานถูกสั่งพักงานเลิกจ้างรายได้ลดลงอื่นๆ ถ้าติ๊กอื่นๆ เราก็จะต้องระบุผลกระทบด้วยนะคะ ตรงนี้มีนายจ้างหรือว่าไม่มีนายจ้าง ถ้าเรามีนายจ้าง ก็ให้เราติ๊กไป แต่ถ้าไม่มีนายจ้างก็ก็เลือกอาชีพของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็นะคะ ถ้าไม่มีเราก็อาจจะติ๊กอื่นๆ แล้วเราก็ระบุรายละเอียดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาติ๊กกันก่อน เราจะมาติ๊กกันอืมเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู จากนั้นนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ให้เราติ๊กดำเนินการต่อนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะมาตรงนี้ค่ะ ข้าพเจ้ารับทราบและยินยอมให้นำข้อมูลข้างต้นไปตรวจสอบ ความถูกต้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและขอรับรองว่าข้อความข้างต้นเป็นความจริงทุกประการนะคะ หากเป็นเท็จ ข้าพเจ้ายินยอมรับผิดตามกฎหมายทุกประการและยินดีคืนเงินนะคะ ชดเชยรายได้ทั้งหมดที่ได้รับนะคะ เราก็จะใส่รหัสตัวตรงนี้ลงไป แต่ว่าเดี๋ยวเราสามารถโหลดขอรหัสใหม่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ก็ยังมีเดี๋ยวนะคะ ก็ถ้าเหมือนให้ข้อมูลเท็จนะคะ ว่าบางทีตัวเองเป็นลูกจ้างประกันสังคมนะคะ มาตรา สามสิบสาม เราจ่ายประกันสังคมอยู่แล้ว แต่ว่ามาลงทะเบียนก็อาจจะโดนเขาตรวจสอบแล้วก็จับได้นะคะ ก็ไม่สนับสนุนให้ทำข้อความเท็จนะคะ ก็ก็อยากให้ผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ แล้วก็ได้รับในส่วนลงทะเบียน ห้าพัน บาทนะคะ สามเดือนนะคะ เมื่อเราติ๊กข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลงทะเบียน แต่ว่าข้อมูลของเรายังไม่ถูกต้องเลย เราอาจจะกรอกเบอร์โทรศัพท์ผิดหรือเปล่า ถ้ากรอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เมื่อเราติ๊กไปแล้วข้อความก็จะส่งมาหาเรานะคะ เดี๋ยวเราจะ นี่ค่ะ เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การลงทะเบียนระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรดรอการแจ้งข้อมูลทาง เอส เอ็ม เอส และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ก็ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนของ ของผู้ อันนี้รับเงินชดเชย ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าใครเหมือนเหมือนว่าอันนี้มาอยู่ที่หน้าจอของตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะมาที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเราลงทะเบียนนะคะ ตัวตรงนี้ ถ้าเราลงทะเบียนหลังจาก ที่ได้รับเงินนะคะ ในช่วงพฤษภาเราก็จะ ได้เงินแค่สองเดือนนะคะ เขาจะไม่จ่ายย้อนหลังให้เป็นเมษาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ในเดือนมิถุนาเราก็จะได้สมมุติถ้าเราเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน เราก็จะได้รับแค่ของเดือนมิถุนาเราจะไม่ได้รับของเมษาพฤษภานะคะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นการลงทะเบียนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้รับเงินตรงนี้ นะคะ ก็ขอช่วงนี้โควิดนะคะ ขอให้ร่วมด้วยช่วยกันหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ให้อยู่ในบ้านนะคะ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ